มา ครับต่อเกมที่สามอ่ะ สีส้มอาราฟาคนเดิมอ่ะ ส่วนสีเหลืองอ่ะสีเหลืองนี่เมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
ไม่มีนะที่ไม่รู้เลยสักกำบอ
ใช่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 
สักคำบอ
ถ้าคำบอกเมื่อกี้นี่อยู่อยู่ฝั่งนี้ถ้าจำไม่ผิด
อืม ดีแล้วดีแล้วจะได้ balance นะ
อ่าในสีชมพูคนเดิมอะ เปเป้อะ เบเบ้
ที่แกพยายามจะอ่านให้มันประหลาดอยู่เลยนะเปเป้
<laughs>
ตัวพีจะมาเบเบ้อะไรนะ
อืมอันนี้สีแดงอะเหมือนเดิมอะ
เออ
ซี เอ ฮะ
โอ้เดอะฮักเดอะฮักหลุดมาหลังฐานแล้ว
เฮ้ย ไอสีน้ำเงินในชื่อมันมองไม่เห็นว่ะ
คืออะไรวะเออ
O O M M เหรอ
โอ เอ็ม เอ็ม
ใช่ไหม
อมคุณอมคุณอมคุณอม
ชื่อชื่อมันมองไม่เห็นตัวหนังสือสีมันกลมกลืนเกิน สีเขียวอะสีเขียวดอทฟี่อะ
อมฮะ ดัฟ ดัฟฟี่ดัฟฟี่
เออดอทฟี่
ดัฟดอทดอท
เลือกพี่เขียวแล้วกันนะเลือกง่ายๆเรียกสีแล้วนะ
เออเรียกชื่อดีกว่าไอ้ชื่อสีดีกว่า
เพราะว่าอ่านอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะ
ดอท <laughs> อ่านผิดอ่านถูกอายเขาอย่าง
ไม่อายนะแต่แต่ก็พยายามจะอ่านให้ก็คือให้ให้แบบเจ้าตัวออกมาดูไง
อืม
เผื่อเจ้าตัวมาดูเฮ้ยนี่ชื่อเรานี่มาอย่างเงี้ย โอ้นี่กล่องเยอะแล้วไม่เก็บอ่ะ นี่ครับหน้าที่เดอะฮักไปเก็บให้ครับ เรียบร้อยเดอะฮัก <laughs> ไอ้สีแดงนี่ไม่สนกล่องเลยนะ โอ้ผมเห็นอะไรในในใน minimap ดูฮะ
เออยาวเป็นกิโลเลยเออ
แคนนอนนะ ต่อยาวเลยครับ เอาเรื่องฮะ
อันนี้คนไอคนคอนนอนเมื่อกี้ใช่ไหมข้างบนขวาใช่ไหม
ไม่แน่ใจนะ
สีส้มเดิมป่ะใช่ไหม น่าจะใช่นะต่อไง
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปดูคลิปในเกมสอง
ที่มีจดอ่ะจดไว้ดีที่หลังอ่ะ
โอ้โหมันไม่ใช่จัดแข่งทัวร์นาเมนต์จะจดทำไมล่ะ
เออจะได้ภาคถูกเออไอ้นี่ไปไหนคนนี้ใคร เนี่ยไม่จดแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยงง
วันนี้มันดูสดเนาะ ห้องเต็มคือกดสตาร์ทห้องเกมกดสตาร์ทอย่างเดียว อ่า cannon สองกระบอก ยังไงฮะ
เอ้ยไอ้นี่เขาเล่นสีน้ำเงินเล่นอะไรคิงคองเก็บยศเหรอ
ลาฟาบ
แล้วมันมันจะทำอะไรได้อะ ดีเหรอ่ะ
ตีแรงอยู่นะ
รู้ตีแรงมันจะเข้าไปถึงเหรอ
ไอ้นี่เขาทำคอนเทนต์เลยเนี่ย
ไม่รู้เนี่ยผมงงเนี่ยได้สามยศแล้วดูดิเขาจะทำอะไรอยากรู้มาก
เออ นั่นแหละ
โอ้ย
ไม่สร้างอะไรเลยสร้างแต่คิงคอง
แคนนอนสีเหลือง เออแคนนอนสีเหลืองนี่ช่วยชีวิตเพื่อนนะเนี่ย
อืม เนี่ยเขาทำคอนเทนต์แน่ๆเลย
ใช่ ข้างล่างยังไม่มีแคนนอนคุ้มกันเว้ย
เออ นี่ครับเล่นทีมอะถ้ามีคนหนึ่งเป็นงานอะ
เอาละ
เพื่อนสบายแน่นอนอะ
บายใช่ เนี่ยดูเดี๋ยวแคนนอนงอกหน้าฐานเพื่อนในข้างบนเมื่อกี้ เข้าไม่ได้เลย
เออ
เสียดายไม่มีแก๊ปนะถ้าสีเหลืองมีแก๊ปหน่อยสวยเลย
เงินเงินเงินมันต้นเกมอยู่
เน้นเน้นเน้นกลางแคนนอนก่อนแก๊ปช่างแม่งมัน
โอ้โหนี่ได้ยูริแล้วอ๋อเดี๋ยวก็มียูริอยู่แล้วสองอัน สีแดงว่าไงครับสีแดง
แต่รอดูสีน้ำเงินเนี่ยเขาจะเล่นอะไรของเขา
เออก็ต้องมีแผนอะไรเด็ดๆแน่
อยากรู้ใช่ ไม่เคยเจอเหมือนกันนะเอาเดอะฮักวิ่งเก็บยศเนี่ย
ๆซึ่งเป็นอะไรที่เราไม่เคยเห็น มันต้องมีอะไรแอบแฝง
<laughs>
มันต้องมีเงื่อนงำอ่ะ แล้วก็แย่งกล่องเพื่อนหมดเลยไม่สนเลยนะ
เออ โห
โอ้โหโอ้โหแคนนอนมาแล้ว
เอา โอ้โอ้ยอุ้ย เอาละผลล่มสีแดงมาอีกแล้ว
ไม่น่าจะทำอะไรได้มาก
อืม
สีส้มอะอาราฟาละนิ่งๆนะ สายเก็บยศเหมือนกันนะ
ข้างบนไม่น่าห่วงแคนนอนคุมแล้ว
อ้าวโดนละ
อ้าว
เอาแล้วครับ
นี่เขาไม่เล่น spy กันเลยนะ
อืม อาจจะลืมนึกก็ได้
ไม่เห็นใครเอา spy ไปเข้าเลยอะ เนี่ยพวกเก็บยศส่วนมากอะน่าจะน่าจะเล่นกันนะพูดถึง แต่ไม่เห็นเล่น
บางทีก็ไม่ได้คิดถึงนะบางทีผมเล่นผมก็ลืมคิดเลย
ใช่ใช่บางทีบางทีผมก็ลืมไง
เพราะไอ้แมปแบบเนี้ยมันใกล้แล้วมันระแวง กลัวโดนหลัดบ้างกลัวนู่นกลัวนี่หลายอย่าง
อ่า
เนี่ยผมอยากรู้มากเลยเนี่ยจะฮักเนี่ย
ใช่ <laughs> รอดูอยู่เนี่ย
แล้วเขาก็ไม่แยกยศนะแล้ววิ่งเก็บอย่างนี้เมื่อไหร่จะได้สามบ้าง
โอ้รถแร่สีเหลือง
เอาละเขารู้ทันนะเขาวาร์ปกลับแล้ว เนี่ยเก็บหมดอะกล่องใครกล่องใครไม่สนอะ
เดินแคนนอนดีไว้สีเหลืองไง
เออ ตัวได้เยอะ โอ้โหนัดเดียวแหกกองคัน
โอ้ย
ตกใจหมด เอาทำอะไรครับทำอะไรครับ ไม่ control รถแร่นะฮะ นะฮะ ดูดพลังงานก็โอ้โหจะดูดพลังงานนะโอ้โหเรายูริสะกดครับ
โอ้โห
อ้าวดูดดูดดูดไม่ติดดูดไม่ติดดูดไม่ติดลืมลืม นั่นดูดติดแล้ว
งานงานงอกแล้ว
งานเข้านะ แนะนำว่าแนะนำว่าอย่าต่อพลังงานนะต่อฐานนะ
โอ้มากะ สมาย อย่าต่อด้วยฐานไฟ
ก็ก็ต่อด้วยฐานอย่างอื่นฐาน robot tank ก็ได้
เนี่ยตายน้ำตื้นเลยครับ
เรียบร้อยแล้ว โอ้โหเรียบร้อยครับเก็บมาตั้งนานนะ
โอ้หมดเลยฟอร์เทส
ใช่ครับ ต้อง control ยิง mastermind ครับ เอาแล้วก็เทียยิง mastermind ครับ
นี่แหละเรียกตาย ตายน้ำตื้น นะ
โอ้โหมาชุดเดียวอะ
จบเลย
เกมพลิกเลย จากเมื่อกี้ฝั่งนี้ได้เปรียบเนาะ
ใช่ใช่ วางแคนนอนนี่คือแบบโอ้โหนี่แล้วอ่ะคือเข้ายากแล้ว
ใช่ แต่พลาดตรงโดนดูดพลังงาน
สีชมพูทำอะไรดีครับ
เป็นกูนิ่งๆฮะ
สีชมพูไม่รู้จะทำยังไงเลยอะ
จะเอา mastermind ไปพลิกเกมอะ
อ๋อ
อ้าว ถวายแล้วสีแดง
แต่ มันจะไม่พลิกเอาวะเนี่ย
control ดีๆมีพลิกนะเอาตรงๆ ไอ้ที่สะกดจิตมันเนี่ยเอาตรงๆนะ
ก็เป็นไปได้
แค่จัดการ ยู เอฟ โอ นี่ให้ได้แค่นั้นเอง
ยู เอฟ โอ ใช่ใช่ใช่ตอนเนี้ยติด ยู เอฟ โอ เนี่ย
ก็ไอ้ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว แต่เขาไม่ได้เห็นเหมือนเรานะ
อืม ตอนนี้คงมืดเนี่ย
อืมมัน
สีส้มนี่คงมืดตึ๊บเลยอะตอนเนี้ย
เออมันก็พูดยาก
สีเหลืองก็มืดตึ๊บมันอ่ะ เอาสีเหลืองนั่นแม่ไปแล้วเหรอ
เอา เอาสีชมพูไปจอดให้ ยู เอฟ โอ ยิง นี่ครับต้องสวนละจังหวะนี้ครับบอกแล้ว ถ้าอยู่คือรอความตายครับ
สวนเออเฮ้ยสวนได้นะเนี่ย
ใช่เพราะมันไม่มีอะไร
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสีชมพูเนี่ย ไปกับพิซซึมข้างบน นะ
แต่แต่แต่เขาไม่เห็นเหมือนเราไงเรื่องเรื่อง
โหแต่แม่งติดไอ้นี่ไงไอ้ยูเอฟโอ เนี่ย ใช่ใช่
กำลังห้วนอยู่กับคนล่มหลังบ้าน เพื่อนจะแหกหมดแล้ว
โหรถยกมาแล้ว
อ๋อว่าไงฮะนิ่งๆฮะ
อึบอึบอึบเออ หายมาตะไมายหมดแล้วเพื่อนฟู่เข้าไปเลย
ชมพูนิ่งๆนะชมพู
อืมรอทีเด็ดเขารอปิดเกมอยู่
รอปิดเกมหรือรอปิดคอมฮะ <laughs> เนี่ยเนี่ยเขานิ่งๆอ่ะ
ตอนเนี้ย แค่ ยู เอฟ โอ จริงๆนะ
เออ
ใช่ไหมฝั่งนู้น
เนี่ยเป็นหลอยขอบเก็บรุ่นแรกเก็บอะไรให้หมดเลยเนี่ยแล้วตังเขาก็จะไม่มี
แต่เขาไม่เห็นโทร
นั่นแหละประเด็นคือคนดูมันจะมันจะรู้ไง
ใช่
แต่ถ้าคนเล่นเขาจะไม่ค่อยรู้ครับ
เออคน
มุมมองมันจะแคบมากเลยมันจะโฟกัสแค่ปลายเมาส์ เอ้าเขายิงเขาทำไมไม่ control ยิงเอออย่างนี้สิ
โอ้ยเนี่ยไอ้ฝูงมันตะไม้เนี่ยมาเรียบร้อยพอเทสสะกดจิตมาไหมไม่ได้มากดจิตด้วย
โอ้ระวังโดนยกนะเว้ย นี่โอ้สีดีนะสีเขียวไม่ยกเนี่ย
เออ
ยกนี่แหกหมดเลยนะเนี่ย
มันโดนชิปปิ้งมานี่หมด
เอาเอาโดนแน่ นั่นไง
เออลอยไปแล้วหนึ่ง
นั่นไง
โอ้สามบังด้วย
เนี่ย เนี่ยมันจะพลิกเกมก็เพราะอย่างนี้แหละ
รถยกสามบัง สีชมพูก็น่าจะเห็นข้างบนไม่มีแก๊ปไม่มีอะไรด้วยแต่
ใช่น่าจะเห็น
แต่เขาไม่มีเรดาร์
อ้าวดูดเลยดูดเลยโอ้ดีนะสะกดจิตทัน หมดกัน เป็นเงินเยอะนะสีชมพู เงินมีเจ็ดพันกว่า
สีส้มไม่มีแลบแล้วด้วย
เฮ้ยทำเป็นเล่นไปนั่นแหละถ้าสวนดีๆชนะอยู่นั่นเอง
ออกออก ออก Rocketeer โยกดีๆเลยอะ Rocketeer โหอย่าไปเลือกทางยูริดิเพื่อนเอ้ย
โอ้ถ้าพลิกพลิกเกมได้เนี่ย จะสุดยอดมากเลยนะสีส้มกับสีชมพู
เออฮีโร่เลย
มาแล้วครับ
มาแล้วครับรถยก
ครับต้องตัดเงินนะ
ความความหวังที่สีชมพู เห็นมันติดอีตรงยูเอฟโอเนี่ย โอ้โหรถแร่หมดเลยกี่คันวะเนี่ย
อ้าวดูดเลย
เยี่ยมเลย
รถแรกสีเขียวจะหมดแล้วนั่นนี่นี่เหลืออีกคันเดียวเนี่ย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ข้างล่างเข้าแล้วที่ฐานเพื่อน ปักหมุดบอกบางทีเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวผมเชียร์อยู่นะเนี่ย
ปักหมุดยังไงล่ะ เอาละมาข้างล่างฮะเออเนี่ยเขาเห็นแล้ว
<laughs> โอ้ย เชียร์ใจขาดเลยเนี่ยโอ้จบแล้วจบแล้ว
ไม่จบ
แหก
ถ้าถ้าถ้าสีส้มมาช่วยไม่จบ
โอ้
เออสีส้มอ่ะ
จะแหกกันเดี๋ยวไม่ไปมันแหกอ่ะไม่อยากให้มันแหกไงแหกมันไม่มี unit เลยจะไปสู้มันมันแล้ว แหกสร้างอะไรไม่ได้แล้ว
สร้างได้อยู่สร้างคนบินได้อยู่
โถ คนบินได้อะมันไม่มีฐานคนในนั่นน่ะ
อ๋อเข้ามาอย่างเงี้ยก็อร่อยฮะยิงทิ้งฮะ
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยสวนไปนะจบแล้วเนี่ยสวนไปสีแดงข้างล่างอะนะ
เอ้าไม่ยิงทิ้ง
เฮ้ยนี่
เรียบร้อย
ฝั่งขวาไม่มี unit แล้วเนี่ย
ใช่ก็บอกถ้าเขาเนี่ยถ้าเขาสวนอ่ะเป็นอ่ะ
เออ
ถ้าเขาตัดสินใจสวนอ่ะชนะเลย
เนี่ย เออขวาไม่มี unit แล้วเนี่ย
แต่ประเด็นคือเขาจะเห็นเหมือนเราไหม
ใช่เขาไม่เห็น ว่าเขาไม่ได้เออกระดึบไปเพื่อนกระดึบไป โหติดไอ้มัตเตอร์ไมล์สำคัญ
ข้างบนอ่ะข้างบนต้องกระดึบกระดึบอ่ะ
เออบนเข้าแล้วเข้าแล้วโอ้เอากลับอีก
เอา เอารถยกให้เขาเฉย
อ้าว
อ้าวแล้วก็เทียพลิกเกมนะนี่ไม่มีอะไรเลยนี่
เออเออ ใช่ใช่เข้าไปเลยเพื่อนยาวเอา
เอา
<laughs> เอ้ยเขาไม่เห็นแหมเขามีแก๊ปอยู่เขาไม่รู้
ใช่
จะไปเอาอะไรเขา
ไม่ เอารถกระเทียสักตัวไปเปิดก็ได้
เออ โอ้โหลุ้นได้เข้าอยู่เนี่ยจบเลยเนี่ยรถสอยโง่ๆสี่คันเนี่ยเอาไม่อยู่แน่นอน
เข้าเลยชนะเลยรถกระเทียแค่นั้นเลย
เออ สีแดงแตกนะโหฟอแล้วข้างบน
ก็สีสีน้ำเงินก็ไม่มีเงินแล้ว
ใช่น้ำเงินนี่นิ่งแล้วอ่ะนิ่งมาสักพักอะ
เฮ้ยผมว่าพีคกว่า
ไม่รู้อ่ะเออเออพี่กันโอ้ unit เยอะแล้วข้างบนก็ unit เยอะแล้ว
สีเขียวสีเขียวเงินหมดเรื่องเรื่อง
ใช่ใช่โอ้โหโดนยกรถแร่ไปเป็นสิบ มาแล้วครับมาอีกหนึ่งชุดแล้ว โอ้สบาย
อยู่ที่ว่า
เฮ้ยโอ้โหพี่พี่ซึมข้างบนลงมา
ข้างบนนะสีส้ม สีส้มจะมาช่วยไหมนี่เขามียูริครับ
เออ สะกดเออ ใช้ได้ใช้ได้ยูริเดิน เฮ้ยเร็วเร็วเพื่อนยูเอฟโอยูเอฟโอเออ
นี่
เฮ้ยผมว่ามีกดออกมั้งดูดูแล้วเนี่ย
มีท่อมีท่อเดี๋ยว
ต้องมีกดออกอะให้ด้วย
ข้างบนว่าไงครับข้างบน นี่สามสองนะ
แต่ข้างบนถ้า ข้างบนถ้ามีแลบนะผมว่ามันเลยอะ ถ้าแลบอยู่นะ
สีเหลืองยังไม่ออกเลยเนี่ยสีเหลืองยังยังเล่นอยู่นั่นนี่
ยังอยู่เหรอ่ะ
อยู่นี่ไง มีรถ วี สามสามบั้งอยู่เนี่ย
เหลืออะไร
เอาละข้างบนจะเข้าฮะเข้าไหมข้างบน
ไหนวะ ไหน โอ้นี่ไงได้มีถันแม่ได้ถันแม่ข้างล่างนี่ไง
เออแต่
ข้างหลังสุดเนี่ย
เออแต่ยังไม่เห็น
ไม่รู้เรื่องไหมน่ะ
แล้วเงินมีตั้งหมื่นเจ็ดนะ
เออ
โอ้จะไม่บอกเพื่อนหน่อยนะ จริงๆจริงๆน่าจะบอกเพื่อนอ่ะเห็นแล้วครับ
โอ้
โอ้มีโอกาสพลิกนะผมบอกเลย
เออ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วสนุก
เงินเงินไม่ตั้งหมื่นเจ็ดอ่ะคุ้มกันฐานแม่ให้เพื่อนด้วยนะ
เออ
เออได้ฟอร์เทสด้วยไง
โอ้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 มาแล้ว เขียวมาแล้วเขียวจะมาตัดแล้ว ไม่จริงไม่น่าไปกลางตรงนั้นนะ
อ้าว จริงๆน่าจะกลางในแก๊ปอะ
อ้าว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 เร็วเร็วเร็ว อ่า ไอ้เหี้ยเรียบร้อยอ้าว
ไม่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 เป็นไร
แตกอะแตกมันยังอยู่นะ
ไม่เนี่ย
ขีดเดียวขีดเดียวเออ
ดีแล้วแหละที่มันสะกดจิตอ่ะ
เออ ใช่ไม่ได้กดจิตก็เรียบร้อยไปแล้ว
ใช่แล้วมันสะกดจิตแหกแล้ว อ้าวโหสีเหลืองได้ฐานยูริด้วย
เอาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ย
เอาเว้ยพลิกเฉยเว้ย
โอ้สีส้มเผลอแป๊บเดียวก็กำลังปึ๊บเลย
นี่ทำไมทำไมเขาไม่เอาไปกลางตรงที่มีแก๊ปนะ
ผมไม่รู้แต่ผม เอ้ยแต่แต่ผมก็คิดอยู่ว่าถ้าผมเป็นสีเหลืองผมจะไปกลางในฐานเพื่อนผมจะไม่มากลางโดตัวเองแบบนั้น
ใช่ เพราะเพราะดูใน minimap ก็รู้ครับว่าตรงไหนมี gap ไม่มี gap
อ้าว ยูริขึ้น fortress แล้วเอาเว้ย
เอาละ อย่าบอกว่าพลิกนะ
แต่ถ้าสะกดไปอีกหน่อยนะสวยเลยอะ
เอาเลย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 คุณบินเลยเอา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 
เฮ้ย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 โอ้ย
อ้าวแตก
คนลมนี่แม่งป่วนดีชิบหายเลย เผลอไม่ได้เลยนะเผลอแม่งโหเฮ้ยข้างบนลุยแล้ว
อ้าวกองทัพ
ส้มลุยแล้ว
ไอ เอฟ วี ครับ
เรียบร้อย
พลิกเฉย
โอ้
พลิกแน่นอนครับเยอะขนาดนี้
เอาเรื่อง พีค
อ่ามีเฮมีเฮแล้ว
โอ้โห อ้าวพอเทสสะกดจิตทำงานแล้วครับ เอ้ามันยังไล่ยิงอยู่วะ
มันต้อง control ด้วย
โอ้ไอเอฟวีแม่งเอาเรื่องเว้ย
เออโหเสียดายเนาะสามบ้างเนาะ
โอ้โห เออเสียดายวะ
ต้อง control หนี
โอ้ออกฮอแล้ว
ว่าไงครับโอ้โห กลับมาได้ครับ
โอ้สีส้มนะเหมือนจะไม่นั่นแล้วกลับมาได้เฉย
เนี่ยครับ
เอาเอาเอาใจเย็น
นี่ยูริตัวแสบสะกดจิตขายสะกดจิตขายอย่างเดียว อ้าวรอบนี้ไม่ขายครับเอา engineer ไปยึดเลยฮะ
โอ้โหเอาเรื่อง โอ้โห โอ้โหถือว่าเป็นเกมที่มันนะ
เออ
สู้ชีวิตเดีย เป็นเกมที่สู้ชีวิตดีนะเกมเนี้ย
Player defeated. Player defeated.